กลับมาในวันโชว์ของเราในช่วงนี้นะคะฮอตสตาร์นะคะขอต้อนรับศิลปินจาก True Fantasia นะคะซึ่งเขาเป็นนะคะศิลปินหนุ่มที่ตัวเล็กมากแต่อบอุ่นมากจริงๆนะคะ และเขาได้หายจากวงการเพลงไปพักใหญ่ๆแต่ตอนนี้เขากลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่าหูแว่ว มันจะแววเป็นยังไง แววว่าอะไร เดี๋ยวเราไปถามกันเลยดีกว่าค่ะกับ Music เอ เอฟ สี่ ค่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะมิวสิก
เดี๋ยวนะขอบอกว่าตอนเธอทำหน้าหูแว่วอ่ะเขาหันมาด้วยความเอื่อมมากอ่ะแล้วหันมามองหน้าเราว่าแบบไอ้นี่มันอะไรอ่ะ
แวว ตอนตอนแรกตอนแรก ตอนแรกตอนแรกเราก็อยู่เฉยๆไงสักพักนึง
เออเออเออ
เราก็หันมา
ว้า เขามาหันมามองอ่ะ
เออหันมาฟอก็มันแววจริงๆมันแบบเหมือนแบบเหมือนเงี่ยหูฟังไปด้วยว่ามันแววว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวให้มิวสิกได้ทักทายเพื่อนๆโซนนะบอกโชว์ทางบ้านกันหน่อยดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม Music AF สี่ นะครับหรือมิวสิกรัชพลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมนะต้องถามก่อนเลยว่าที่หายไปสักพักใหญ่ๆเนี่ยมิวสิกหายไปทำอะไรยังไงมาบ้างคะ
อืม
ก็จริงๆแล้วตอนแรกที่หายไปเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้หายไปหรอกครับ
อืม
อ่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไปเล่นละครเวทีแล้วก็
อ๋อ
อืม
ไปถ่ายละครเรื่อง Sixth Sense เนี่ยแหละครับ
อ่
อ๋อ
ใช่แต่ว่าอาจจะอาจจะหายไปจากจากวงการเพลงใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วไปก็ไปเล่นละครเวทีกับถ่ายละครเรื่อง
าค่ะ จากเพลงใช่ ค่ะ
Sixth Sense ภาคแรกตอนนั้นถ่ายภาคแรกอยู่
อ่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้มีภาคสองแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังเป็นมิวสิกอยู่ด้วย
ใช่ครับก็เป็นมิวมิวอยู่ด้วยครับตอนตอนนี้
อ่า ค่ะ
on air อยู่ด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับช่อง
อืมค่ะ
ผลตอบรับหลังจากที่เราไปแสดงละครเป็นยังไงบ้าง
สาม คือผมก็แสดงเป็นแบบคนแบบน่ารักน่ารักติงตองอะไรเงี้ยครับแม่
อืม
ชมตัวเองว่ะ
ชงอ่ะ
ชมเลยอ่ะ
ชงเวอร์ โอเค
ไม่ไม่แต่ว่าใครที่ดูทีวีเนี่ยจะรู้ว่ามิวเนี่ยเล่นรับบทเป็นก้องคือมันก็เป็นคนติงตองติงตองมากเลยจริงๆ
เออ ค่ะ อ่า อืม
กองกองเก่งเก่งสลิงติงตองอะไรอย่างนั้นอืม
ถ้าเกิด กองกองแก๊งแก๊งแบบติงตองอ่ะเป็นพวกผิดจังหวะอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
คือเขาจริงจังกันอยู่แล้วก็เข้าไปแบบมั่วๆซั่วๆอะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ เออเออ
อ่า
คือเป็นตัวเบรกอารมณ์ของเรื่องอ่ะว่างั้น
get
ค่ะ
เถอะ
อ่า
ภาคแรกภาคแรกพูดจริงว่า ยังไม่เข้าฝัก
อ่ายังไม่ค่อยเชี่ยวชาญสักเท่าไหร่
จริงๆเพราะว่ามันเป็นละครเรื่องแรกจริง
อืม
อ่า
จะโดนบ่นบ่อยเพราะว่าเราเราเล่นละครเวทีมาหลายเรื่องใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ครับ คือมันคล้ายกันนะแต่มันไม่เหมือนกัน
ศาสตร์มันคนละนั่น
เวเวลา
ใช่
เอง
เวลายืนอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบบอกทำไม
อ่า
สมมติคุยกันอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไมต้องยืนอย่างเงี้ย
อืม
คนที่ปกติคุยกันเขาก็ต้องคุยกันอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ต้องหันข้างใช่
แต่คือละครเวทีเนี่ยเขา
อ๋อนึกออก
ค่ะ
จะต้องแบบคือคนมองมันต้องเหมือนเปิดตัวอยู่ตลอดเวลา
อ่า
อืม
ไงก็จะคือเวลาเล่นละครเวทีก็จะบอกว่าเฮ้ยต้องยืนอย่างนี้นะไม่งั้นเขาจะเห็นเราได้ไง
ใช่ อืม
อ่า
นึกออกว่าแต่พอเป็นละครจริงเนี่ยคือเหมือนกับมันมีกล้องรับหน้ากล้องนู้นกล้องนี้ไง
มันก็คือเป็นชีวิตจริงแหละ
เฮ้ยคุณชีวิตประจำเอออย่างนี้เลยคุยคุยเขาบอกอย่างนี้เลย
อืม
มิวมิวหน้าตามิวว่าหันมาทางนี้บ้าง
อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย
ยังอยู่ค่ะ
โอเคโอเคเอาหันไปบ้างคุยกันนี้คุยกันอย่างนี้
โอเค
ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ
ได้เข้าใจ
โอเคโอเค
เออว่าว่ามัน
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
เป็นอย่างนี้คือแต่พูดจริงว่าภาคแรกก็เกรงนิดนึงเพราะว่า
อืม
ก็ไม่เคยเล่นละครเลยนะเราก็ไปเล่นละครก็ก็แบบเหมือนกับก็ติดขัดเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับแต่
ค่ะ
อืม
อืม
ภาคสองก็รีแลกซ์ขึ้นครับแล้วก็จะ
อ่า
อืม
เริ่มสบายแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่ะ ก็
ครับ
อืม
เล่นละครไปแล้วแหละ ตอนนี้กลับมาถึงวงการเพลงบ้างแล้ว
ครับ
ค่ะ
กับซิงเกิลล่าสุดที่ทำไปแล้ว หูแว่วอืม
ครับ
นั่นทำไมทำไมทำไมต้องทำท่านั้นนะ
แบบไม่นะอย่างเงี้ยจ้ะ
เราว่าตอนนี้แฟนคลับอะอยากเห็นมิวสิกทำท่านี้แล้วอะ
เออจริง
ยังไงนะยังไงนะครับ
หูแว่วอืม
หูแว่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้อง
ผมว่า
กล้องมาทันถ่ายอ่ะเดี๋ยวเราให้กล้องอีกก่อนอีกรอบหนึ่ง
ไม่เป็นไร
อีกรอบหนึ่งมิวสิกนะนั้น
อ่ะ หนึ่งสองสามสวิตช์มาค่ะ
หูแว่ว
ดีค่ะ
โอเค
ถือว่าเรียนรู้ได้เร็วพัฒนาการไวมากความหมายของเนื้อเพลงที่มาที่ไปยังไงคะ
โอเคครับครับครับ คือจริงๆแล้ว หูแว่วเนี่ยคือเริ่มแรกเลยเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราอยากได้ชื่อเพลงที่มันเหมือนกับมันมันมันเป็น
ค่ะ
question mark ก่อน
อืม
คือเหมือนลูกอมอย่างเงี้ย
อืม อ่ะ
อ้าว meaning มันจะหมายถึงอะไรคือ
คือ
เออ
คนคนจะงงไงว่า
อะไรอ่ะอะไรอย่างงี้อืม
อืม
เออเพลงลูกอมเอ้ยความหมายว่ายังไงหรออะไร
ค่ะ
อ่า
เงี้ยเราก็ค่อยมามามารู้ถึงความหมายมันใช่หูแว่วก็เหมือนกันคนก็จะคิดว่าสรุปมันความหมายดีหรือไม่ดี
อืม
อ่า
เนี่ยสรุปหูแว่วเป็นเสียงรักหรือมันเป็นโรคมันเป็นโรคพิการหูหนวกอะไรพวกเนี้ย
เออ เป็นเสียงผีหรือเปล่า เออ
อะไรอย่างนั้น
ค่ะ
คือจริงๆแล้วมันเพลงเนี้ยเนื้อหาจริงๆก็คือเป็นเป็นการบอกรักเลย
ค่ะ
อืม
ครับเป็นอันหนึ่งเป็นเหมือนเพลงบอกรักเพลงหนึ่งอ่ะเหมือนกับเราเราจะบอกรักผู้หญิงคนไหนเนี่ยเราก็เอาเพลงนี้ให้เขาฟัง
ค่ะ
อื
ก็ได้ใช่เป็นเพลงความหมายที่ดี
ม
อ๋อ
ฟังสบายๆครับแล้วมันก็ประกอบกับว่าละครที่มิวเล่นเนี่ย
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นเรื่อง Sixth Sense ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นเหมือนกับสัมผัสที่หกของของมนุษย์ที่แบบมีกับผีอะไรเงี้ยก็
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีนางเอกห้าคน
อ่ะ
ซึ่ง
เขาก็จะมียานทิพย์ของเขาแต่ละอย่างอืม
ก็จะมีคนหนึ่งมองเห็น ได้กลิ่น ได้ยิน
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับก็คืออย่างพี่สาวมิวเนี่ยที่ในเรื่องเนี่ยก็คือจะได้ยินมีหูทิพย์
อ่า
อ่า
อืม
ก็ดันเป๊ะเลยลงตัวกันพอดีเลยตรงทุกอย่างพอดีเลยก็เลยขอเขาว่าเออเอาเพลงนี้ไปเป็นเพลงประกอบละครด้วย
ก็คือตรงทุกอย่าง อ
อ๋
ื
เพลงนี้ก็
อ
ม
เลยได้ประกอบละครเรื่อง Sixth Sense ด้วยเลยครับใช่
เอ้ยจริงเหรอเออเออ work work เป๊ะเป๊ะ
ยิงยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยไง
ใช่ครับได้สองตัวเลย
ใช่ work มากจริงอ่ะ
พร้อม
ฮะ
ค่ะ
อย่างนี้แบบว่าคนที่เขาได้รู้จักมิวสิกไม่ว่าจะเป็นจากเวทีประกวดบ้างละครบ้างเพลงบ้างเขามองว่ามิวสิกดูน่าจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นอุ่น
ครับ
เออ
จริงปะ
ต้องแตะเลยเลยครับ
อาจารย์ เลือดตัวเต้นเลยอ่ะ
เออ
ไม่ครับก็
คุณดูเหนื่อยนะ
คือจริงๆแล้ว <laughs> รถติดอ่ะรถติด
โอเคโอเค เอามา
ก็จริงๆแล้วจริงๆแล้วเป็นคนเป็นคนแบบเป็นคนเฮฮามากกว่าส่วน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใหญ่เป็นคนแบบตลกตลกเฮฮาปาร์ตี้มากกว่าครับ
ค่ะ
อบอุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อบอุ่นปะ
แต่เราว่ามันต้องมี part
นิดน
นิดึนึงแหละถึงสามารถสื่อสารเพลงรักอะไรอย่างเงี้ยออกมาได้
ง ใช่ กุ๊กกิ๊กกอบแกบ
คือคือคือเพลงนี้หูแว่วเนี่ยครับก็บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วมันก็มันก็เขียนมาจาก
ค่ะ
ชีวิตตัวเองส่วนหนึ่งแหละแต่ว่ามันมันคือคือตอนที่ตอนที่นึกถึงเนื้อหาแล้วก็แบบช่วยๆนึกถึงตอนแบบตอนแบบเฟรชชี่มากๆเลยครับตอน
อ่า
อืม
แบบปีหนึ่งหรือมหกอะไรเงี้ยที่
ค่ะ
ค่ะ
แบบยังแอบเอาขนมมาให้สาวเออใช่
Puppy Love
อ่า
คือมันคิดถึง feel ตอนนั้นอยู่จริงๆ
อ่า
อืม
ว่าแบบเออแบบว่าเออเรานึกถึง feel นั้นแล้วแบบเออตอนนี้ถ้ามันมีเพลงนี้นะเราคงแบบเออเอาไปให้เขาอะไรเงี้ย
เออ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วคุณเคยเกิดอาการหูแว่วอะไรแบบเหมือนในเพลงไหมคะ
หูแว่วอะครับ
ค่ะ
เออ
อาจจะผมว่าทุกคนอาจจะอาจจะเคยมั้งแต่ผมผมว่าหู
เคย
เคยปะเคยปะ
ผมผมจะถามมันหนึ่งหูแว่วหูฝาดมันต่างกันไง
เอามันต่างยังไงอ่ะ
ยังไงอะ
ผมว่ามันอันเดียวกันปะ
คล้ายๆกันปะ
ใช่มันก็มันก็ประมาณ
เหมือนแบบ
แต่หูฝาดมัน
เดียวกันอ่ะ
เออ
ดูเหมือนกับความหมายไม่ดีเลย
เออเออ
เออหูฝาดดูเป็นลางๆไม่ค่อยดีเออนึกออก
ใช่หูแว่วมันดูแบบน่ารักน่ารัก ใช่แต่แต่ว่าเคยนะว่าหูแว่วก็เคยนะเคยได้แบบได้ยินแบบได้ยินอะไรที่แบบเหมือนกับว่าคนอื่นก็ไม่ได้พูดหรอกแต่ว่าเราแบบเหมือนกับได้ยินเข้าใจเออมโนขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มโนขึ้นมาเองอะไรอย่างงี้ เออ
อืม
ใช่
ค่ะแล้วตอนนั้นได้ยินคำว่าอะไรอ่ะ
โอ้โหผมก็จำไม่ได้แล้วแหละ
<laughs>
จำไม่ได้จริงจำไม่ได้จริงแต่ว่าเคยเคยนะเคยบ่อยเลยครับ
เออ ค่ะ
อืม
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 อ่ะมาพูดถึงส่วนของดนตรีกันบ้างบอกว่าได้หนุ่มว่านไฉมา
ค่ะ
ครับ
ร่วมใน production นี้ด้วยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ฮะ
ใช่
ก็ดีครับเพราะว่าว่านเขาเป็นรุ่นน้องใช่ไหมเขาเขาเป็นรุ่นรุ่นห้ามั้ง
ค่ะ อืม
ใช่ก็อย่างทำงานกับรุ่นน้องคนรู้จักเนี้ยมันก็
อืม สบายสบาย
มีอะไรก็คือบอกกัน
ค่ะ
หมดตรงๆอะไรเงี้ยอย่างบางทีเนี่ย เราทำงานกับแบบรุ่นใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย
อืม
อืมเราก็จะเกรงเกรงอะไรอย่างงี้ป่ะ
เราจะรู้สึกเลยว่าเราเกรงเรากดดันอะไรที่เรารู้สึกว่า ไม่ชอบเลยอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
อืม
เราเราก็จะแบบ
พูดไม่ได้
ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าพูด
เออ
อ่า
หรือพอพูดไปปุ๊บ
อ่า
เขาบอกว่าเฮ้ยพี่ว่ามันดีแล้วมันไอ้นี่
พี่
อ่
แล้ว
ว่าความคิดพี่มันโอ
า
เราก็จะช็อตแล้วทีนี้เราก็จะพูดอะไรไม่ไม่ค่อยได้แล้วแต่อย่างทำงานว่านนี่สบายมากครับเพราะว่า
เคสุดละ อืม ค่ะ
เออ
ว่านเขาเก่งด้วยแหละแล้วก็เราเนื่องจากเราเป็นเป็นรุ่นพี่เราก็รู้รู้จักกันอยู่แล้วเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคุยกันง่ายเลยคือเฮ้ยพี่ชอบไม่ชอบอ่ะเฮ้ยแต่งมาอย่างงี้ได้ไงเนี่ยว่านเอาเนื้อเพลงไปเคลี้ยงใส่โถส้วมไป
อ๋อ
<laughs> ไม่ไม่
โอ้
เออแรงไป
ขนาดนั้น
เดี๋ยว
แรงไป
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เดี๋ยว ถ้าจะรุนแรงขนาดนี้
แรงไปแรงไป
ไม่ขนาดนั้นครับก็แบบบอกพี่ว่าน
ค่ะ
แบบขอเปลี่ยนท่อนนี้ละกันอะไรเงี้ยเออเราก็ช่วยกันช่วยกันแต่งมาอาว่านแต่งมาท่อนหนึ่ง
เออ
มีผมแต่งท่อนหนึ่งแล้วก็เอามาดูว่าของใครเดียวกัน
เออ อ๋
อ๋อเออได้แบบได้มีส่วน
ครับ
อ
ร่วมเนาะอย่าง
นิดนึง
มาแชร์
ในเพลง
นิดนึง
แชร์กัน
นี้เนี่ยเออมิวสิกได้ช่วยอะไรบ้างเอ่ยในเพลงนี้
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่จะดูแบบว่าไปปลายมากกว่าครับไม่ไม่
อืม
อืม
ไม่ค่อยได้ลงลึกมากเพราะอย่างมาถึงปุ๊บเนี่ยว่านเขาจะส่งเมโลดี้มาให้ดู
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเราก็เลยบอกเขาว่าเออชอบเมโลดี้ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้บิดนิดนึงอะไรเงี้ยแต่คอร์ดโอเคแล้วอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อ่า
คือแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงไปปั้มกับว่านตั้งแต่ตั้งแต่แรก
เดี๋ยวนะ
คงไม่ดีหรอกถ้าจะปั้มกันเองเนี่ย
มิวสิก
เขาเขาพูดถึงเพลงอยู
เพล
่
อ๋อโอเค
ใช่
ง
ช่วยกันทำเพลงไม่ได้ปั้มกันสองคน
อ๋อ
เออชอบตรงนี้แหละ
เออทางนั้นคงไม่
เนาะ
เพลงปั้มเพลงปั้มเพลงครับ
ดีเท่าไหร่
ทำเพลงให้เพลงออกมา
ปั้มเพลง
ค่ะ
พูดถึงการทำงาน
ได้แบบ
อืมเดี๋ยวก็ได้
อืม
มาป้องมาปั้มอะไร
คู่จิ้นคู่ใหม่อ่ะเนี่ยเออนะ
นะ
เออ
เอามาพูดถึงความพิเศษของเพลงนี้ดีกว่าค่ะว่ามีความพิเศษอะไรบ้าง
ครับ ก็เพลงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเพลงแบบ easy listening ฟัง
ค่ะ
เออ
ง่ายๆแล้วก็เป็นเพลงที่เอ่อผมว่าแบบผมว่าหลังๆเนี้ย เพลงที่ความหมายดีๆอ่ะมันก็มันก็มาค่อนข้างเยอะนะแบบ
อืม ค่ะ
อืม
เป็นเพลงบอกรักอบอุ่นอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ซึ่งซึ่งเพลงที่แล้วเนี่ยเหมือนเดิมไปทุกวันเนี่ย
ค่ะ
มิวก็จะเป็นเพลงแบบอารมณ์แบบเหงามากเลยเปลี่ยวๆ
อื
อ๋อ
มากอะไรเงี้ยครับ
มเรียว
ค่ะ
ใช่เพลงนี้ก็เลยอยากทำเพลงที่มันมีความหมายดีๆฟังแล้วยิ้มแย้มอะไรเงี้ยครับ
เวอร์ ค่ะ
อื
เออเออเออฟัง
ครับครับ
ม
แล้วโลกสวยจริงจริงจริง
ผมว่าฟังแล้วมันอารมณ์ดีนะ ครับ
เออฟัง
ฟังแล้วมันสบาย
ทำนองทำนอง
แล้วรู้สึกแบบ
สบาย
มันจะสบายๆ
มันเคลิ้มตามมันยิ้มตามได้อะไร
ใช่ใช่ครับ
เออ
อย่างเงี้ย
ก็ขับรถฟังแล้วหลับ
อันนั้นก็อันตรายเกินค่ะคุณ
อันนั้นเป็นยากล่อมประสาทแล้วอ่ะมัน
ครับผม ครับ
<laughs>
ฟังสบายถึงขนาดว่ามิวสิกต้องเลือก
ค่ะ
location เป็นแบบสวนสาธารณะสวยๆฟุ้งๆทำไม
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เออ
ถึงเลือกไปถ่ายตรงนั้นคะ
ก็จริงๆแล้ว เหตุผลหลักก็คือผู้กำกับเลือกเลยฮะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ ก็เขาก็วาง location มาอย่างเงี้ยแหละ
อ่า
ไม่เขาเขาก็ถามเราแหละว่าโอเคไหมชอบไหมเนื้อเรื่องมันจะประมาณนี้นะ
อืม ค่ะ
อืม
อ่า
อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออพี่ก็โอเคนะมันก็น่ารักน่ารักดีแบบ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 มันอันอาจจะไม่ได้แบบ
ค่ะ อืม
production ใหญ่ยักษ์มาก
เออเออ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะเป็นประมาณแบบว่าแบบใสๆอ่ะ
อ๋อ
คือดูดูแล้วแบบดูแล้วแบบอาจจะแบบเหมือนกับแบบ
เออ
อะไรวะมันจะมีอย่างนี้เออมันจะมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
มันมีเรื่องราวนะ เออ
เออ เหมือนมานัดเจอกันที่สวนสาธารณะนู่นนี่นั่น
อะไรเงี้ย แบบคงหนึ่งในหนึ่งในแสนล้านอะไรอย่างเงี้ย
เอ อนึกออก
เออมา มาพูดถึงนางเอกมิวสิกดี
ครับ
เออ
กว่านะคะ ขอบอกว่าเป็นอะไรที่หลายคนพูดถึงเยอะมากเขาคือใครยังไงเอ่ย
ครับครับครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นน้องใบเฟิร์นมาคะ
ก็น้องใบเฟิร์นจริงๆเขาเป็นนักแสดงช่องสามนี่แหละแล้วเราก็เล่นละครช่องสามอยู่ด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เขาเลยบอกว่าเออก็ลงตัวดีอะไรนะตอนแรกเขาก็เขาก็เขาก็เอามาให้เลือกเลยครับแต่สุดท้ายแล้วมิวก็เลยบอกว่าเออก็
อ่า
แล้วแต่พี่ผู้กำกับกับพี่ทีมงานที่บริษัทละกันว่า
อ๋อ
คนไหนเหมาะสมอะไรเงี้ยก็เอามาเลยเพราะว่าผมผมต้อนรับผู้หญิงทุกคนอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
อืม
โอ้ตาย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 แลดูเป็นผู้ชายที่
ชัดค่ะมิวสิกชัดดีค่ะชอบ
อบอุ่นมาก เพราะแน่นอนคือเบียดกันอยู่อ่ะ
ฮะ
อืม
ฮะ
เนี่ยคือแบบรู้ป้ามิวสิกรู้หรือไม่ว่าวันที่มิวสิกไปถ่ายวิดีโอเอ้ยถ่าย
เออ ค่ะ
เอ็ม วี อ่ะ
เอ็ม วี โอ้โหวิดีโอนี่ตั้งแต่สมัยแบบ
เราเนี่ย
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ที่บ้านที่บ้านยังฟังเทปอยู่วะฮะ
อ่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ยังใช้เพจกับพี
โอเค
พี ทีอ่ะ
เออ
โอเค
วันนั้นน่ะเราได้ไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนรถไฟ
ค่ะ
ครับจริงเหรอครับ
ด้วย เห็น production กำลังถ่ายอยู่เลยคือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจว่าอยากจะมาแบบเอานางเอกออก
อืม
คือจริงๆ
อืม
แล้วก็วิ่งวนไปวนมาอยู่ตรงนั้นมิวสิกไม่สนใจเลย
แล้วอ่ะ หมิวจะเป็นคนที่แบบ วิ่งไปชนหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
เออตั้งใจอยู่แต่แบบ
จริงๆเมื่อกี้ก็คุยเพิ่งคุยกันตอนก่อนก่อนจะรายการว่าไปวิ่งมา
ใช่
อ่า
แล้วเป็นไงครับ เห็นเห็น
ก็ก็เห็นเห็นมิวสิก
สุขภาพด
สุขีภาพดีแดดร้อนเปรี้ยงเลยอะไรอย่างงี้
<laughs> เออ
คือในนี้ดูสบายมากเลยเนาะ
ใช่
วันจริงนี่คือแบบว่า
จริงๆเปรี้ยง
เออคุณเล่า
แบบทรมาน
มาก
ให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
ศิลปินมากคือคือมันมีช็อตหนึ่งคือช็อตอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
สบายๆใช่ไหมก็แบบเออถ่ายเสร็จก็เบรกหรือว่าอยู่ในรถอยู่ในตู้โทรศัพท์บ้างแต่จะมีช็อตหนึ่งที่ที่ต้องไปนอนกลางสนามหญ้า
อ่า ค่ะ อืม อ่า
อ๋อ
เอาที่กล้องจะอยู่ข้างบนที่ในในในวีก็มีครับ
อ่า ที่นอนเล่นกีตา
ที่นอนดูชิลมากเลยเ
ร์
ดูล่มมากเลย
หมือน
อืม
นะ
เหมือนอยู่แบบ เขาใหญ่อะไรเงี้ยแบบ
เออ
อ่า
อากาศเย็นๆ
อากาศเย็นเย็นชื้นชื้นๆหน่อยโอ้โห
จริงตอนนั้นประมาณบ่ายสองโมง แล้วคือแบบคือไอช็อตนั้นเนี่ยทำแบบต้องให้ต้องพักไปแป๊บหนึ่งเลยเพราะว่าคือเงยหน้าขึ้น
อืม
ตาลายใช่ปะ
ไปมันเป็นพระอาทิตย์
ค่ะ
โอ้ย
แล้วคือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าถ่ายถ่ายเลยมันเหลือช็อตสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็ต้องแบบคือแบบที่ตามันหยีๆอยู่เนี่ยไม่ได้ยิ้ม
อ๋อ
คือไม่ได้ยิ้มแล้วมีความสุขนะ
หรอกนะ แต่แบบว่าแบบแบบเหมือนกับจะไม่ไหวแล้วอ่ะคือแบบตาแบบแล้วแบบพอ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  cut ปุ๊บนะ
เออ ค่ะ
อืม
ลุกขึ้นมาเนี่ยคือน้ำตาไหลอย่างเงี้ยเลยครับเพราะว่าแบบ
โอ้
อ๋อ
เพราะมันแสบตามาก
อ๋อ
เออ
แล้วเขาแล้วผู้ก็ตาผู้กำกับก็แบบอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
มิวสิกอีกนิดนึงอีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่ง
แม่ง สองนาทีแล้วเนี่ยมันไม่นิดแล้วเนี่ย
เออ
ใช่แต่มันก็แบบเฮฮาแต่ว่าอย่างว่าแหละคือหลายๆอย่างคืออย่างมิวก็เคยถ่าย
เออ ค่ะ
เอ็ม วี แต่ก่อนคือแบบว่า
อืม
โอ้ดูหนาวด้วยมากเลย
อ๋อ
เออ
ย้อมสีอ่ะ <laughs> ย้อมสีภาพเอา
ไม่คือเทคนิ
มันเทคนิค
คของ
อ่
ครับ
การถ่ายท
า
ทำให้ทำให้คนดูมีอรรถรสมากขึ้น
ำ
อ่
ค่ะ
ครับครับ
า
เอออ่ะแต่ว่าในมิวสิกวิดีโอเนี่ยเราแอบเห็นฉากขอแต่งงานด้วย
ครับ
เออ
เป็นยังไงบ้างฉากนั้นค่ะ
ก็
อืม
คือคือเดี๋ยวเล่าเรื่องราวโดยรวมก่อนเผื่อคนยังไม่ได้ดูนะครับก็ใครยังไม่ดูก็ไปดูซะฮะ
ค่ะ เออ
เดี๋ยวก็ได้ดูเดี๋ยวได้ดู
<laughs> นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดู
นะไปดูลอง
แน่นอน
แน่ค่ะ
search ดูนะครับ search หูแว่วนะครับก็คือเรื่องราวเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอ่ะอยากจะขอผู้หญิงแต่งงาน
ค่ะ
อืม
นะแต่ว่าวิธีขอแต่งงานเราก็พิสดารหน่อยนึง
ค่ะ
อืม
นะก็คือแบบแกล้งลืมมือถือในรถอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยเนี่ย
ค่ะ
เอามาคืนหน่อยสิเออเราต้องใช้จริงๆมือถืออะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
นางเอกก็ขับรถกลับมาที่สวนสาธารณะนี่แหละแ
อ่
เอ
ต่
า
อ
พอมาปุ๊บเนี่ยก็กว่าจะหาพระเอกเจอก็เจออุปสรรคมากมายเลยเพราะว่า
อ่า
เออ
เราเตรียมกับคนไว้หมดแล้ว
ค่ะ
ให้คนมาเดินสวนบ้างเอาจักรยานมา
อืม
คนขี่จักรยานปวดอึแล้วก็เลยฝากจักรยานไว้ไปเข้าห้องน้ำบ้าง
เออ เออ
อ่า
อะไรนู่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยแบบคนวิ่งมาชนเดี๋ยวอยู่เฉยๆคนวิ่งมาเป็นลมข้างหน้าอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ
แล้วแบบเราก็ไปสลับป้ายทางเดินให้แบบว่าหาเราไม่
ให้
อ่
เจออ่า
ง
า
เหมือนกับหนังเกาหลีอะครับ
ง ค่ะ
นั้น
นะก็สุดสุดท้ายแล้วก็เจอเราเป็นลมอยู่
ค่ะ
นะเจอเราเป็นลมอยู่แล้วเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็สรุปว่าไอ้คนที่โอบล้อมดูเราเป็นลมอยู่เนี่ยก็คือคนที่เจอมาทั้งหมดอุปสรรค
อืม
อ่
เมื่อกี้ทั้งหมดเลยเราก็
ค่ะ
า
มาชูป้ายแบบแบบ marry me
แต่งงาน กันนะ
Will you marry me
แต่ง
อ่า
งั้น
แต่งงานกับฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบว่าเออถือแหวนไปขอมั่นเขา
อืม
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 กำลังควักแหวนเพชรออกมาเดินเดินเดินไปเหยียบกระป๋องโค้กลื่นปึ๊ด
อ่า
แหวนตกท่อ
หาไม่เจอ
แหวนตกท่อจริง
จริงเหรอ
อ่า
ก็เลยหาไม่เจอก็เลยไม่รู้ทำไงก็เลยหยิบกระป๋องโค้กนั่นแหละ
ค่ะ
เออ
ดึง ดึงในฝามันอะ
แล้วก็
เป็นซีนที่โรแมนติกมาก
แล้วก็ แล้วก็เอาสวมเป็นแหวนมั่น
อ
เออน่ารักน่ารักกันไปอย่าง
ื ม
ครับ
นี้เขินไหมได้เล่นเป็นพระเอกใน
ค่ะ
เอ็ม วี ด้วย
เออ
จริงๆก็ไม่เขินหรอกครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า น้องเขาน่ารักมันก็ต้องมีนิดนึงที่เราเขินนะนะ
อืมจะติด
อืม
นะ
จัดการบ้างเนาะจะได้ดูไม่แบบไม่บ้ากามเนาะเออให้มันมี
นะ เออ พี่น้องน้องใบเฟิร์น
เออ อย่างนั้นน้องก็แบบโอ้ยพี่คะ
น้องใบเฟิร์น
น่ากลัว
เออ
เออโอเคแล้วมาพูดถึงโปรเจกต์หน้าบ้างดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นอกนอกเหนือจากตรงนี้แล้วยังมีโปรเจกต์อะไรให้แฟนคลับได้ติดตามอีกไหมคะ
อืม
ก็จริงๆคือตอนนี้หลักๆแล้วก็มีละคร
อืม
ละคร Sixth Sense ภาคสองครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฉายอยู่ช่องสามศุกร์เสาร์อาทิตย์หลังข่าวครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีเพลงหูแว่วเนี่ยเป็นเพลงประกอบละครด้วย
อ่า
อืม
ซึ่งถ้าถามผลงานต่อไปเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างอยากกลับมาทำเพลงอย่างเดียวเลย
ค่ะ
อืม
นะคงไม่คงไม่ค่อยได้รับงานอื่นเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คงน่าจะแบบเป็นงานเพลงอย่างเดียวนะก็ก็คงมีเพลงซิงเกิลใหม่ๆต่อไปให้ให้ได้ยินอีกบ่อยๆแน่นอนครับครับ
อืม ค่ะ
อืมก็ต้องรอติดตาม
ครับ
ใช่แล้ว
อ่ะ นะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมิวสิกยังคงอยู่กับเรา
ครับ
แล้วก็จะมาโชว์สดๆร้องเพลงเพราะๆให้อบอวลกัน
โชว์สดเลย
จริงโชว์
ไปเลย
ครับ
สดโชว์สดโชว์สด
เออ
โชว์สด
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะให้มิวสิกแปลงโฉมตัวเองเป็น
อ่ะ
วี เจ หน่อย
ครับ
ส่งเข้ามิวสิกวิดีโอตัวเองเลยค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อ
ครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวไปพบกับ เอ็ม วี ที่ดีที่สุดในรอบปีนะครับกับเพลงหูแว่วของมิวสิกรัชพลครับผม
โอเคไปดูกันเลยค่ะ
ทุกสิ่งตอนนี้ดูเหมือนเงียบงัน
ฮัลโหล ฮัลโหล อืมแค่นี้ก็ลืม โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวโทรศัพท์ไปให้นะ
Oh, oh, oh. เพียงแค่เราหลับตาและตั้งใจฟัง เสียงที่มันล่องลอยจะยิ่งชัดเจนกว่าทุกครั้ง เสียงของลม ใบไม้ร่วงและฝนพรำและก็ไม่เว้นกระทั่งเสียงหัวใจ ฉันได้ยินความรักผ่านพ้นเข้ามา พร้อมกับเธอคนนี้ในช่วงเวลาที่สับสน ทั้งหัวใจ มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งกระชิดกันมากเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกไปทีว่าเธอได้ยินมัน ตอนนี้ดูเหมือนเงียบงัน เสียงอื่นๆใดๆก็เหมือนลมผ่านไปเท่านั้น แค่เรื่องเดียวอยากฟังสักคำว่ารักกัน คงเปลี่ยนแปลพันโลกนี้ได้มากมาย ได้ยินเสียงอะไรให้ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอโอ้ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน ได้ยินเสียงอะไรที่ฉันได้ยิน บ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมากเท่าไร ที่มองตากันตรงนี้บอกกันทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน ได้ยินเสียงอะไรที่ฉันได้ยิน บ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมากเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ฉันมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน บอกกันทีว่าฉันไม่ได้ หูแว่วไป ได้ยินเสียงอะไรที่ฉันได้ยิน บ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมากเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ฉันมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน โอ้ บอกกันทีว่าฉันไม่ได้ หูแว่วไป
ต่อค่ะกับ So Pop Network Show ในช่วงของ
ถูกต้อง
Hot Stuff ค่ะ
เฮ้ยมันมีเอ็กโคโค
เฮ้ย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 ไม่หรอก อันนี้คืออาการหูแว่วไง
โอ้ใช่
อ้า
ใช่ใช่ใช่คืออาการหูแว่วแน่ๆเพราะตอนนี้นะคะหนุ่มหล่อเท่และอบอุ่นของเรานะคะจะได้มาร้องเพลงสดๆให้เราฟังกันแล้วกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาหูแว่ว
ค่ะ อ่า Music ค่ะ
จากมิวสิกค่ะ จบเลย
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เพียงแค่เราหลับตาและตั้งใจฟัง เสียงที่มันล่องลอยจะยิ่งชัดเจนกว่าทุกครั้ง เสียงของลม ใบไม้ร่วงหรือฝนพรำแต่ก็ไม่เว้นกระทั่งเสียงหัวใจ ฉันได้ยินความรักผ่านพ้นเข้ามา พร้อมกับเธอคนนี้ในช่วงเวลาที่สับสน ทั้งหัวใจ ที่มันรอคอยใครสักคน และเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเราได้พบกัน ได้ยินเสียงอะไรให้ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ที่มองตากันตรงนี้ บอกเป็นทีว่าเธอได้ยินเหมือนเหมือนกัน โอ้ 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 ทุกทุกสิ่งตอนนี้ดูเหมือนเงียบงัน เสียงอื่นๆใดๆก็เหมือนลมผ่านไปเท่านั้น แค่เรื่องเดียวอยากฟังสักคำว่ารักกัน ก็เปลี่ยนแปลพันโลกนี้ได้มากมาย ได้ยินเสียงอะไรให้ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอโอ้ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินเหมือนเหมือนกัน โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 ได้ยินเสียงอะไรที่ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ที่มองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินเหมือนเหมือนกัน ว้าว บอกกันทีว่าฉันไม่ได้ หูแว่วไป
เพราะ
ขอบคุณครับ
แน
เพราะพริ้ง่
ต้องบอกว่าน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลย
เพลินมาก
ครับผม
จริงๆเนาะเออสนุกสนานกันไปเฮ้ยเสียงเหมือนแบบที่ฟังใน
ค่ะ อืม
เอ็ม วี เลยอะ
จริงป่ะครับ
เสียงเฟเวอร์
เออ
ก็คนร้องเดียวกันน่ะโอเค
โอเคอะ
เขาจะชมว่าคุณร้องเพราะไง
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
อ่า
อ่า
ครับ
จริงๆอะ
เอามาแต่ว่ามิวสิกมาทั้งทีนะคะ
ขอบคุณครับ
เราก็มี topic
ใช่
สำหรับวันนี้ด้วยนะ แล้วก็อยากจะให้มิวสิกมาร่วมตอบค่ะว่า
ครับ
ถ้าหากเราเกิดอาการหูแว่ว มิวสิกเนี่ยอยากจะได้ยินคำว่าอะไรและจากใคร เออ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
ค่ะ
โหต้องนึกก่อน
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถ้า จากใครเนี่ยจากใครเนี่ยไม่ไม่ต้องจากใครก็ได้ครับแต่อยาก
ไม่ได้เราถามไว้
เอาเหรอ
เออ
เออ
อยากได้ยินนะครับ
ค่ะ
อ๋อเราถามไว้ใช่ไหม
ใช่ นี่ไงเป็น
ค่ะ
topic ประจำวันนี้
งั้นผมอยากได้ยินคำว่าคิดถึงแล้วกัน
ค่ะ
จาก
อืมจากใครคะ
จากคุณแม่แล้วกันครับ
เออคุณแม่หรือแม่คุณคะเดี๋ยวก่อน
โอเค แม่เออนั่นน่ะสิ แม่คุณทูนหัวอย่างเงี้ย
เออ
ทายต่อไหมจากคุณแม่หรือแม่คุณ
เออ
คุณแม่แล้วกันคุณแม่คุณ
คุณ
เอ
แม่แล้วกันครับ
แม่คุณแม่
อ
คุณแม่แล้วกัน
โอเคเป็นคนรักครอบครัวโอเคน่ารักจุด
ครับและครอบครัว
ที่สุดที่สุด
นี้อ่ะเดี๋ยวให้มิ
ครับผม
ค่ะ
วสิกได้ฝากผลงานตัวเองช่องทางการดาวน์โหลดการติดต่อของมิวสิกด้วยค่ะ
อืม
ครับก็สำหรับมิวนะครับก็มีซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงหูแว่วนะฮะก็ดาวน์โหลดได้ที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับหรือว่าใครอยากได้เป็นลิงโทนเสียงรอสายในเครื่องเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครใช้ True Move หรือ True Move H นะครับก็
ค่ะ
กด สอง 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 สี่ ตัวโทรออกแล้วบอกชื่อเพลงได้เลยนะครับก็จะเข้ามาในในในเครื่องของคุณเลยนะครับแล้วที่สำคัญตอนนี้คือละคร
ก็ได้เลย ค่ะ
on air อยู่นะครับ The Sixth Sense ภาคสอง
อ่ะ
ค่ะ
ติดตามกันด้วย
นะครับใช่เพลงหูว่าเป็นเพลงประกอบละครด้วยยังไงก็ดูกันศุกร์เสาร์อาทิตย์หลังข่าวช่องสาม
นี่
สองทุ่มครึ่งครับ
ค่ะ แล้วถ้าหากว่าแฟนคลับดูอยู่ตอนนี้อยากจะมาติดตามมิวสิกจะต้องไปช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่เลย
ครับก็มิวก็จะเล่น ไอ จี ครับอ่าไอ
ค่ะค่ะ
จี ของมิวเองก็ชื่อว่า Devil Music ครับ D E V I L M U S I C หรือว่า
อ่า
Facebook เนี่ยก็มีแฟนเพจ Music เอ เอฟ สี่ ก็จะเจอเลยครับ
ค่ะ
อ่
ผม
อ่า ก็สามารถที่จะ
า
search เข้าไปนะคะแล้วก็ไป
ครับ
follow ไปกดไลค์กันได้
ครับผม
อือฮึ
เนอะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมิวสิกมาก ๆเลยขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันต่อค่ะกับ So Pop Network Show
โชว์
เสียงอื่นๆใดๆก็เหมือนลมผ่านไปเท่านั้น